Key concept เป็นอย่างนี้นะครับโมลกรดต้องเท่ากับโมลเบสมันถึงทำปฏิกิริยาพอดีกัน ระบบของการไตเตรตเนี่ยนะ มันจะมีทั้งหมดสามระบบนะครับจะมีทั้งหมดสามระบบ ระบบแรกก่อนนะครับการไตเตรตกรดแก่และเบสแก่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างให้ดูเลยว่ากรดแก่ตัวไหนเบสแก่ตัวไหนนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการไตเตรตระหว่างสารละลายไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นกรดแก่เบสแก่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรเวลาเราทำการไตเตรตเนาะอันนี้เป็นรูปกราฟที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะวาดรูปไปด้วยเนาะวาดรูปแบบเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดเท่า สิ่งที่อยู่ใน บิวเลตนะครับ สิ่งที่อยู่ในบิวเลตเนี่ย วิธีจำง่ายๆก็คือแก่อยู่บนนะครับ แต่เผอิญว่าระบบแรกเนี่ยมันเป็นเบสแก่กรดแก่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามักจะให้เบสแก่อยู่ข้างบนก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ข้างล่างจะเป็นไฮโดรคลอริก สมมติอันนี้มีแคมแล้วกันนะ อาจจะว่าไม่ต้องสวยมากนะครับให้เห็นภาพนะครับ นะครับไฮโดรคลอริกอยู่ข้างล่างนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ด้านบนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย เรายังไม่ได้ใส่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปถูกไหมครับมีแต่ไฮโดรคลอริก pH มันจะต่ำมากนะครับพอเราเริ่มหยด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 ไปเนี่ยถ้าเกิดเราติดตั้ง pH meter ไปนะครับ pH จากของสารละลายจะค่อยๆสูงขึ้นแต่สูงขึ้นแบบชันน้อยๆเนอะแต่พอถึงจุดยุตินะครับถามว่า กรดแก่เบสแก่เนี่ย ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นอะไรนะครับเกลือกลางถูกไหม จำได้ป่ะพี่เคยบอกว่าเกลือกลางเนี่ย pH เป็นเจ็ดโดยที่ไม่ต้องคำนวณเพราะว่ามันไม่มีสูตรคำนวณครับ pH เนี่ยตอบเลยว่าเจ็ดเพราะฉะนั้น end point หรือ equivalent point เนี่ยก็อยู่ที่เจ็ดพอดีนะครับ แต่แต่ indicator ที่ใช้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้เท่าจุดนี้ได้นะ มันใช้จุดไหนก็ได้นะครับอันนี้สามจุดเนี่ย A B C ใช้ได้หมดเลยเนาะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราใช้จุดนี้นะครับจุด C นะครับ indicator ที่เราเลือกใช้คือ phenolphthalein นะครับ phenolphthalein เนี่ยเปลี่ยนสีช่วง แปดจุดสาม ถึง สิบ นะครับทำไมถึงเลือกใช้ phenolphthalein นะครับเพราะ phenolphthalein เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสีจากไม่มีสีไปเป็นสีชมพูตาเรามองเห็นได้ง่ายมากเลยครับตอนแรกใสไม่มีสีนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับตาเราจะมองเห็นชัดมากเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ phenolphthalein นะครับเป็นหลัก ทีนี้ การคำนวณบ้างครับมาดูการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับการไตเตรตก็คือมีสูตรแค่นี้ครับ การไตเตรตเนี่ย พึงนึกไว้ง่ายนะครับก็คือสารสองชนิดทำปฏิกิริยาพอดีกันถูกไหมครับมันก็คือมวลกรด นะครับ เท่ากับโมลเบส อ่ะ key concept เป็นอย่างนี้นะครับโมลกรดต้องเท่ากับโมลเบสมันถึงทำปฏิกิริยาพอดีกัน แต่แต่เนื่องจากว่ากรดเนี่ยมันมีหลายประเภทถูกไหมครับจำได้ไหมกรดมันมีหลายประเภทประเภท monoprotic อย่างเงี้ย นะครับ monoprotic ก็คือมีไฮโดรเจนตัวเดียวอย่างเงี้ยเอ่อ diprotic นะครับ diprotic ก็อย่างเช่นกรดคาร์บอนิกนะครับกรดซัลฟิวริกอย่างเงี้ย แล้วก็กรด polyprotic นะครับเช่นฟอสฟอริกอย่างเงี้ย มันจะมีเลขห้อยของมันเลขห้อยของไฮโดรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นโมลจริงๆมันคือ C คูณ V ส่วนพันถูกไหมถ้าเราจำปริมาณสารพันได้โมลเท่ากับ C คูณ V ส่วนพันแต่ ไอ้กรดมันก็มี ซี วี ส่วนพันของมันถูกไหมเบสก็มี ซี วี ส่วนพันของมันถูกไหมครับพันตัดพันทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรว่านะครับในการคำนวณเนี่ยว่า เอ ซี กรด V กรดหรือ เอ ซี เอ วี ก็ได้นะครับเท่ากับ B C B V B นะครับ คนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้ว A คืออะไรแล้ว B คืออะไรนะครับ A เนี่ย คือเลขห้อยของไฮโดรเจนในสูตรกรด นะครับ A คือเลขห้อยของไฮโดรเจนในสูตรกรด B คือเลขห้อย ของไฮดรอกไซด์นะครับในสูตรกรด เอ้ยในสูตรเบสสิถูกโทษโทษโทษ B คือเลขห้อยของไฮดรอกไซด์นะครับในสูตรเบสหมายความว่าไงถ้าเกิดเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ B เป็นเลขหนึ่งนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย B เป็นเลขหนึ่งเพราะว่า ไฮดรอกไซด์ห้อยหนึ่งเนาะ pH นะครับถ้าเขาถามการไทเทรตของ กรดแก่เบสแก่ไม่ต้องไปคำนวณนะครับไม่มีไม่มีสูตรที่ไหนคำนวณได้ตอบเลยว่าเจ็ดนะครับ อ่า A C กด V กดเท่ากับ B C เบส V เบสนะครับ C คืออะไร C คือความเข้มข้นของสารละลายกรด เอ่อ ซี เอ คือความเข้มข้นของสารละลายกรดนะ วี เอ คือปริมาตรของกรดที่ใช้นะครับ ใช้หน่วยอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าต้องใช้สองข้างให้เท่ากันนะครับ